เขายังไม่เปิดจ้ะ เขากำลังจัดระเบียบอยู่ข้างใน แต่ว่าคนมารอคิวหลายแล้ว ลุงในคิวที่เท่าไหร่ นั่นรถลุงสีขาว ลุงก็โอลี คิวยาวๆพี่น้อง นู่นยาวไปนู่น โอ้รถมา เดี๋ยวเราไปเก็บผักรอ เราเก็บผักรอลุงกับโอลี ขึ้นมาข้างหลังพี่น้อง ขึ้นมาข้างหลัง เขาเพิ่งเปิดวันนี้ ป้าดพี่น้องคิวยาวไปถึงรถคันสีขาวที่จอดอยู่คันเดียวนู้นน่ะ เขายังไม่เปิดอีกสิบนาทีจะเปิด นะ เขามีปุ๋ยให้ฟรีด้วยนะพี่น้องนะ ถ้าอยากได้ก็ให้มาเอาเมืองนี่ฟรีจ้ะบางเมืองเขา บางเมืองเขาต้องซื้อเนาะ แต่เมืองนี่ให้ฟรีจ้ะ นะเห็นไหมเขามาเอาไปใส่ปุ๋ยปุ๋ยเมืองจ้ะ รถเมืองคันสีส้มเอาไปใส่ดอกไม้เนาะ <laughs> คนที่ทำงานอยู่นี่นะคนผิวดำนะมีอยู่คนหนึ่งอะ ชอบเรียกฉันว่าที่รัก แกบอกว่าฉันนิสัยดีว่ายิ้มดีแท้ นู่นรถลุงสีขาวนู่น ลุงรอคิวที่เท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลุงเป็นคิวที่สิบ <laughs> เออ เอาเมืองเอาขยะมาทิ้งนะ เนาะรถสีส้มคือรถเมืองจ้ะ เออ ทำไมจะเดินไปถึงนู่นได้พี่น้องปลา ปลาไอ้ คาโนล่านู่นหนึ่งสองสาม ที่จะปลาใหญ่ๆไม่จะไปได้ฮึ ตรงนี้ก็เป็นเออ เป็น สวนเขาจ้ะสวนที่เขาให้เช่าหรือว่าขายนะจ้ะที่แม่บ้านฉันก็มีอยู่นี่เนาะฉันก็เคยพามาดูครั้งหนึ่งสวนแม่บ้านเนี่ย เนี่ย ที่ฉันเดินมาเก็บผักวันนั้น เดินไปทางนี้ไกลมากเลยเลยสวนนี่ไปอีกจ้ะ เนาะไอ้ดอกสีเหลืองๆนี่ไม่รู้ดอกอะไรพี่น้องเต็มเลยนี่ ไม่ใช่คาโนล่านะ แดดพี่น้องจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เนาะ โอ้อยากไปจังเลยพี่น้องนั่นน่ะ ที่วิวสวยมากนู่น สวยมากจ้ะพี่น้องแต่ว่าต้นมันเหม็นไม่รู้ต้นอะไรเดี๋ยวฉันจะไปหาดูใน ในหนังสือฉันเนาะ ว่าต้นอะไร ลายลายด้วยงามๆหน่อย สวยเนาะ อยากไปถ่ายข้างล่างจังเลยแต่ว่ากลัวลุงไม่รอ ตรงนี้เป็นหญ้าตุ๊กแกจ้ะมันเกาะกางเกง เกาะรองเท้า โอ้ใครฝันอยากมีสวนเนี่ยพี่น้องสวนน้อย เนาะ ข้างบ้านก็มานั่งเล่นจ้ะในสวน สบายเงียบด้วยเนาะ ซื้อก็ได้เช่าก็ได้จ้ะสวนน้อย แม่บ้านฉันอยู่แถวนอกเขานู่น อุ้ยงามมากเลยพี่น้องทำไมจะถ่ายรูปใดฮึ กลัวลุงไม่รอน่ะถ้าลงไปถ่ายข้างล่างจะสวยเนาะ สวย <laughs> เดี๋ยวไปดูนี่ ในหนังสือว่ามันคือดอกอะไรเนาะ ต้นมันเหม็นเด็ดดูแล้ว ดอกไม่กล้าดมพี่น้องฉันเป็นภูมิแพ้ จ้าคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ก่อนนะจ้าเนาะ ยาวเลยจ้ะ สวัสดีจ้า ฝั่งทางโน้นเป็นที่ทิ้งพวกหินพวก ขยะ เออ เฟอร์นิเจอร์พวก หลอดไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเนาะจ้ะเนาะพวกที่ในคอนเทนเนอร์ที่กองกับพื้นนี่คือพวกที่เป็นปุ๋ยจ้ะ เนาะ ไปลงไปรอเขาข้างล่างแหละพี่น้องเดี๋ยวเขาไม่เจอเรา <laughs> ไป